สวัสดีครับน้าๆ วันนี้นะครับจะพาไปดูน้ำผลไม้รวม วิธีการทำน้ำผลไม้รวมเอาไว้ผสมทำเหยื่อตกปลากันนะครับ ไปดูกันครับน้าๆ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นลูกยอสุกนะครับ ลูกมะละกอนะครับเนาะ หรือจะเป็นลูกหม่อนนะครับเนาะ ที่อยู่ริมรั้วนะ เราเก็บมาทำผลไม้รวมได้หมดเนาะ นี่ก็ผมก็จะเลือกลูกที่มันสุกนะครับ ไปวางไว้ก่อนนะครับ เราก็หาลูกที่มันสุกแล้วนะครับเนาะ ที่ออกเหลืองๆ นะครับเนาะ เราก็จะเด็ด ใช้คำว่านี่ เด็ดมันออกมานะครับ นี่อย่างนี้นะครับเนาะ นะ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ นี่ ก็นี่นะ ผมก็จะเอาไปวางไว้ข้างๆ กระแป๋งก่อนนะครับ เนี่ย ผมก็จะเอามาวางไว้อย่างนี้นะ ผมจะวางไว้จนมันสุกงอมนะครับเนาะ หรือว่าถ้ารีบให้มันเป็นเร็วก็ใส่ถุงยางมัดไว้นะครับเนาะ ทีนี้ก็จะเอามาใส่ถังนะครับ อันนี้เป็นถังผลไม้รวมนะครับ ที่ผมทำไว้นะ ผมก็จะเอาลูกสุกงอมๆ มาโยนลงเนี่ยไว้อย่างนี้นะ อันนี้ถังนี้ก็โอ้ ไม่รู้กี่ปีนะ ทำมานานแล้วครับเนาะ มะละกอสุกก็จะเอามาใส่นะครับ มะละกอลูกหม่อนนะ ลูกไทรนะครับ ผมรวมอยู่ในถังนี้หมดเลยนะครับเนาะ ลูกยอลูกท้อนะครับ แม้กระทั่งเนื้อมะขวิดก็โยนลงในนี้เหมือนกันนะครับผมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะกดให้มันจมนะครับ ให้มันอยู่ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายกันเองนะครับ นี่คือวิธีทำนะครับนะ ให้เรานะครับ เอากากน้ำตาลในอัตราส่วนนะ ถ้าพูดถึงเรื่องอัตราส่วนนะครับ เอาลูกยอไปชั่งน้ำหนักให้ได้สัก 1 โลก่อนนะครับ ที่เราจะทำรอบแรกเอาลูกยอ 1 กิโลนะครับ ส่วนกากน้ำตาลให้เราใส่ไปประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ 4-5 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า 1 ลิตร น้ำสะอาด 1 ลิตร ยอ 1 กิโล หรือจะเป็นผลไม้สุกชนิดอื่นก็ได้เช่นกันนะครับนะ ขอให้เป็นผลไม้สุกๆ งอมๆ นะครับ แล้วเราก็ใส่ภาชนะใส่ถังปิดไว้ เวลาปิดก็ไม่ต้องหมุนให้แน่นมากนะครับผมเนาะ ให้เขาได้คายอากาศออกมานะครับ ประมาณนี้นะ พอประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ลองไปทำกันดูครับนะครับ นะ ประมาณนี้เลย